เออเอาตัวนี้ไว้
เอาตัวนั้นไว้
ตอนนี้นะคะ คุณลุงก็กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะคุณลุงอย่าเพิ่ง
ลืมเอานี่ออกสิ
ตอนนี้ก็
ลืมแกะตัวนี้ออก
เราจะร้องเพลงอวยพรวันเกิด ให้กับป้าเปี๊ยกพี่ปอยกำลังจุดเทียนนะคะ น้องปอม
โอ้ยลืมจุดเทียน
ไปให้มันทางโน้นหน่อย ช่วยกัน มาช่วยมาเข้ากล้องให้หน่อย <laughs> เร็ว
ไปอยู่ทางนั้น
ปิดอันนั้นลงปิดตู้ลง
คุณลุงช่วยไปอยู่ทางโน้นเข้ากล้องกันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวยายก็จะไปตรงนั้นนะคะ พี่ปอยถ่ายไปให้หน่อยลูก
เห็นวัน
เออ เดี๋ยวยายจะไปแทรกตรงใกล้ๆพี่ปอยเพื่อจะเป่าเทียนเด้อ
บ่มีคนถ่าย
นี่ไง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
น้องปอม น้องปอม <laughs> ลองหน่อย
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ของขวัญวันเกิดปีนี้อยากได้หมื่น subscribe
อธิษฐานนะครับท่านเอา
เปิดไฟปั๊ม
อยากได้หมื่น subscribe
เอาหน่อย
ตั้งแต่กว่าจะถึงหมื่นมันก็ต้องผ่าน8,000 9,000ก่อนนี่แล้ว
อันนั้นมันเอาเครื่องดื่มมานะตั้งเรา
ไม่
ไม่ไปอยู่ตรงนู้น
เอาหลาย
เอาพี่ปอยตัดเค้กหน่อย
ๆโอ้ยลืมมีด
เนี่ยเครื่องดื่มมาหลัง
มีดเราเยอะแยะอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเพราะมันทิดขาเนี่ยมาสักรุดไปแล้วรุดขานี่เลย
มาเปลี่ยนไปตรงนี้
นะ
จ้า
ไอ้นั่นมันจะ
เอามีดมาเลยอันนี้มันออกยากโพดเดี๋ยวจะไปเอามีด
สวยงามมาก
น้ำยังไง
น้ำมาให้กิน
ไม่เสียเอาออกยากอีกดูข้างหน้า
โอ้ยเยอะแยะเอาไปไหน
แล้วก็ไปได้มี เสื้อมาไว้ในห้องเด็ก
ใครเอาไปไหนหมด เอาไปไว้เบิดเอาออกไปตะกอนคุณ
ไม่ใส่
นั่นไหนมา
วันนั้นเอาออกไปข้างนอกเยอะอยู่นะ เหลือแค่นี้เองนี่
เอาปิด คลิปปิดแล้วบ่
ยังเปิดอยู่
เปิดอยู่บ่
ให้พี่ปอยตัดเค้กก่อน
เออ
เอาไป
โอ้ครับ คุยกันไปแล้ว พระอาจารย์พอแสวงได้นอนเป็นหมู่นะพระอาจารย์
เอามีดปาด
ทวี เป็นหมู่เนาะ
เป็นคนนอนในห้องน้ำกันมาสองคน
บ่ สองคนนอนนำกัน
ปล่อยทรงไล่เลย
ส่งก็จะบอกแล้ว
เป็นไง
บอกมาแล้วว่า
มันเป็นไงว่าไง
เออ
การมานอนนำกันเป็น
โอ้ยพวกนี้ โอเค
Thank you very much and may God wish you blessing over you family.
ก็ได้
เออเดี๋ยวไปหามีดตัวอื่น
มันเป็นนั่น
น้ำแข็ง
นี่เลย
มันมีหมองอยู่มีวิธีเปิดอยู่แต่ว่าบ่พากันเฮ็ด
บอกมันบอก
ก็เบิ่งของมันยายว่ามันต้องเปิดมันก็เปิดง่ายๆ
นี่สัญญาณมัน มีหม่องเปิดไหม มีน้ำแข็งอยู่บ่
ที่เรียนไอ้กระดาษพลาสติกนะ
ว่ามีน้ำแข็งบ่
เอากระติกเอาจาน
แต่อันนี้ออกมันใน
น้องไม่เอาไปนะ
เอออันนี้ปาน
ว่า
พอดีนะองค์นี้ พอดีนะ
แต่ว่ามันก็มีวิธีเปิดอยู่เราเคยเปิดอยู่แต่ว่ามันเปิดแต่มันสิอ้า มันสิงัดออก อีกข้างหลัง ข้างหลังนี่เป็นกระดาษ นี่ ไม่ออน
อืม
ถ่ายคลิปอยู่นะคะ
ใช่กับบ่เห็นทางนี้นะ ในทางนั้น เราตัดเค้กเขาต้องตัดออกแล้ว
ตอนนี้ก็โอ้ไฟมันมองไม่เห็นเนาะไฟมันผ้ามัน
ตัดยาว
แสงสว่างทำให้ตรงนี้ขาวไม่เห็นอะไรเลย โฟกัสแสงถูกล็อกมันวะ
อืม
ยังไงเหรอ ทำไม
โฟกัสแสงถึงล็อก ถึงล็อกหน้าไหนนะ
ดิฉันไปจิ้มมันก็เลยมา
นี่ยัง
เมื่อสักครู่นี้มันขาวว่าจะเรียกน้องปอมมาดูให้อยู่เนี่ยก็เลยจิ้มเข้าไปมันก็เลยมา
อืม
มันมองไม่เห็นเมื่อสักครู่นี้โอเคเร็วรีบไปตัดเลย
แสงถึงล็อก ปิดเขาบ่ลูกปิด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 อันนั้นบ่แม่นบ่เออปิดนั่นน่ะบัดนี้ปิดม่านนะตาว่า เออนั่น
โอเคพี่ปอยกำลังจะตัดเค้กนะคะ
นั่น เห็นบ่น่ะม่านทางนั้นทางนั้นทางนั้น
อันนี้ใครจะเอา
มา
อยากกิน
ให้ตาก่อน
อันนี้เป็นน้ำตาล
เอาไปให้ตาก่อน
เขาเห็นเขาอันนั้น
น้องปอมมาทานเค้กลูก
แต่ว่าต้องสั่งไว้ มันอันที่ว่าจะเอาลูกลงในอันนี้นาเค้ก
เออเร็ว ตอนนี้นะคะก็ มีพระพรโอเคก็เปิดได้เปิดพัดลมได้ค่ะคราวนี้ เปิดพัดลมได้เนาะ อันนี้พี่ปอยก็ตัดเค้กให้พ่อก่อนนะคะ ให้คุณลุง
อวยพรนะครับ ของวันเกิดนะครับ
ขอบคุณค่ะนี่แหละมาทัน
เค้ก Happy birthday
เรากำลังจะร้องเพลงก่อนน้องปอย ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
กินแล้วบ่ลูก มุเจ้ากินหมดละที่
สั้นๆฝากเอาไว้เป็นการฉลอง Happy Birthday ให้กับป้าเปียกนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ น้ำตาล ตัดไว้อันนี้ไว้